Yo what's up อยู่กับผมนะ player za TV เฮ้อ เหนื่อยใจ สวัสดีครับ ไม่มีใครเล่นด้วย โอเค เดี๋ยวรอดู พวกเองจะเงียบกันทั้งคณะได้ไหม อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
พูดได้ไหมพูดได้ไหมฮัลโหลพูดได้ไหม
พูดได้ครับพูดได้
พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
โอ้โหโอเคพูดไม่ได้มันพูดนะ
มีกลิ่นวะ
โอ้โห
กลิ่นวะอามีกลิ่นวะ
มีกลิ่นเหมือนจะได้ที่หนึ่ง
ใช่มีกลิ่น
ว่าเราต้อง ได้ดับกลิ่นแล้วอามตาเนี้ยกลิ่นแรงได้กูบอกเลย กลิ่นเนี้ยชัดมากกูบอกเลย
กลิ่นตรูตรู
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น่านไงกูว่าแล้วกลิ่นโคตรแรง
อะไรวะ
กลิ่นโคตรแรงกูบอกเลยเราต้องดับกลิ่น
ลองดู มันจะมีไหมอ่ะ
นี่เต้นแข่งปะล่ะเต้นแข่งปะล่ะ อ่า ตึง นี่นี่ ต้องดับกลิ่นว่ะเอากูบอกเลย
เฮ้ยช่างมันเถอะ
เฮ้ยอันนี้ต้องดับจริงๆมึงเชื่อกูดิ ไม่ดับกลิ่นอ่ะจนเหม็นกูบอกเลยเหม็นจนเน่าตายอ่ะ
ไปมาเต้นนี่แหละ
เหม็นจนขาดใจตายแน่นอนอ่ะกูบอกเลย
ต้องมีคนมาดับกลิ่นให้เราเองเลย
เห็นไหมเนี่ยเงียบไปแล้วเนี่ย บอกเลยว่ากลิ่นชัด
ฮัลโหลหนึ่งสองมีไมค์เปล่า ฮัลโหลเบอร์หนึ่งฮัลโหลเบอร์สอง
เออยังอยู่ยังอยู่
ชัดไหม
เบอร์สองอ่ะเบอร์สองอ่ะ
ฮัลโหลครับไม่มีไมค์ครับไม่มีไมค์
อ๋อไม่มีไมค์
แต่มีกลิ่นบอกเลย
แต่อยากมีเลือด
มึงรอดูคลิปเลย ลงตรงไหน อ้าว
อ่ะจะรอจะรอจะรอ เดี๋ยวกินมันก็ดับไปเองเพื่อนเลิฟมึงคอยดู
ถ้าตั้งชื่ออย่างเงี้ยมันจะมีสักกี่คนไหมวะ ที่รู้ ไอ้พวกนี้รู้ใช่ปะ รู้ใช่ปะ มันรู้ใช่ไหม มันคงรู้แหละเออโอ้
เฮ้ยกูว่าไม่ดับว่ะอาร์ม ชัดเลยอาร์ม
จบแล้ว จบแล้ว เพราะชื่อกูเลยนะ
กลิ่นชัดกูบอกเลยเอ้ย อุ้ย
เตอกู
ให้ลงมากู เอ้า มันอยู่บนหัวกู ห้า
เดี๋ยวกูขึ้นไปดับกินเอง
ก็วิ่งวนอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยโอ้โหมันลงข้างบนมันได้ปืนกูลงตรงนี้ไม่ได้ปืนอะไรวะ เล่จิบหาย สองวิค่อยปะ จะง้างกลับถึงเหี้ยอะไรจิบหายง้างจะเสร็จอยู่แล้ว เดี๋ยวมอง มาแล้ว อันนี้ไงมันยิง SLR อยู่ข้างบนปืนกู SLR APP เลย มันเห็นมุมเนี้ยไอ้ควาย พ่อบอกยืนปาระเบิดอย่างเงี้ย เฮ้ย มึงโลกอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไม่เป็นสเต็ปเอ้า อ่ะมึงโอ้ไม่นิ่งเลยมึงอ่ะ
มันลูกสอง
มั่วชิบหาย มีอีกตัวนึง
อืม ไม่รู้เรื่องเลย กูไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้ตัว SLR อยู่ข้างบน ไหนไหม
กูไม่รู้เรื่อง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ถ้ากาโคตรเบา แล้วเบอร์หนึ่งไม่ขึ้นไปวะไอ้เหี้ยเล่นกากมาก
อืม ด่ากูกาก อ่ะ อืมกูกาก เออกูกากกูยอมรับ เออยังไงก็ตายอยู่ดีอ่ะ เฮ้ย กูกากกูยอมรับ เจอกันคลิปหน้า